โอ้ซาวอะ
Holla, holla, we going out, not this right. HG, we certified. Alpha, alpha, we go harder. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, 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 down. Your body swerving left, right, left, right.
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MYKMEKEN เกรเกนมีเคนเจ้าด้วยนะจ๊ะ Hi guys, I'm back again. Today we gonna reaction the second album from the amazing girl group in the global, in the world. Today we with KATSEYE. สายฝอบ้างเผื่อฉันมีแฟนเป็นฝรั่งอะไรอย่างนี้ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้ว ซึ่งเป็นการกลับมา reaction girl group ที่พูดว่ามาแรงมากในนาทีนี้ก็แล้วกันสำหรับปี 2025 ก็ว่าได้เลยสำหรับฉันนะคะ กับการกลับมาของ KATSEYE นั่นเอง ซึ่งรอบนี้ KATSEYE กลับมาอีกหนึ่งซิงเกิลจาก EP อัลบั้มที่มีชื่อว่า Beautiful Chaos นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เราได้เห็นความ chaos ไปแล้วเมื่อตอน Gnarly ที่ผ่านมามันก็ chaos มากจริงๆ คือขอแก้ข่าวก่อนนะ คือมีคนบอกฉันว่าไม่ชอบเท่ากับเต้น ไม่ taste เท่ากับเต้น ตอน reaction ฉันบอกว่าฉันฟังครั้งแรกฉันอาจจะไม่ใช่ taste ฉันเลยมันคือการ reaction มันคือการ reaction แล้วที่ฉันพูดไปในคลิปคือมันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบมันคงจะไม่ได้เป็นเพลงที่ฉันฟังทุกๆวันแบบในวันที่แบบเฮ้ยกูกำลังจะหลับงั้นกูฟัง Naughty ดีกว่าเฮ้ยนั่งทำงานอยู่ฟัง Naughty ดีกว่า ไม่มันเป็นเพลง boost energy มันฟังเพื่อ boost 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 อะนึกออกปะคือแกเข้าใจผิดกันมากแกดูคลิปมันจบเปล่าฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆนะคะถามว่าชอบไหมคือชอบ choreograph จนฉันลงคลิป cover แล้วก็สามารถไปดูฉันเต้น cover ได้นะคะทุกคนโอเคมา ซึ่งรอบนี้KATSEYE ปล่อยมาเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะ ก็คือเป็นปกติของเขาอยู่แล้ว ฉันคิดว่ามันควรจะเป็นซิงเกิลที่มาตอบคำว่า beautiful ในชื่ออัลบั้ม Beautiful Chaos เพราะว่ายาย Gnarly มันคือ chaos ไปแล้วเนาะชื่อเพลงรอบนี้มีชื่อเพลงว่า Gabriela นั่นเอง ก็มันเป็นเหมือนเป็นชื่อที่เขาใช้ในแถบสเปน ยุโรปลาติน เหมือนเป็นชื่อที่ใช้กันบ่อยกับเหมือนน้ำฝน M หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยในประเทศไทยที่แบบคนใช้กันได้เยอะก็ Gabriela ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่แบบในแถบนั้นเขาใช้กันนะคะฉันมีดูข้อมูลมาบ้างว่ามี Charli XCX มาช่วย produce เพลงนี้ด้วยนะคะทุกคนแต่เขาใช้นามปากกาของเขาเนาะก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไร recap ไปตอน Naughty ก็แล้วกันก็ตามนั้นตามที่ฉันบอกเลยคือมันเหมือนเป็นเพลงมาชูคอนเซปต์จริงๆ เป็นเพลงที่สามารถเอาไปใช้ในมีมต่างๆ ได้ก็ไม่คิดว่ามันจะ go viral เร็วขนาดนั้น เพราะว่าถ้าตัดภาพไปตอนยาย Touch เนี่ยมันก็ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าคนจะแบบเข้ามา touch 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 แต่ Naughty มันทำงานเร็วมาก มันเหมือนแบบมีฐานแฟนมาจากตอน Touch แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำให้ Naughty มัน casual เทรนด์ไวรัลต่างๆ ได้ก็เลยแบบเหมือนเป็นเทรนด์อีกหนึ่งเทรนด์ที่สำคัญของปี 2025 เลยนะคะทุกคนส่วนเพลงก็ฉันฟังนะคะ ฟังแบบ boost energy ต่างๆ อยู่แล้วด้วยนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเราไป reaction Gabriela กันดีกว่า รอบนี้ MV ยาวมากเกือบ 5 นาที สะใจกันแล้วหรือยังอ่ะ คนที่ร้องขอคนที่เรียกร้องเนี่ยเขาจัดมาให้แล้วนะคะพร้อมเรียก reaction เพลง Gabriela จาก KATSEYE กันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ let's go.
อ๋อ นี่ไงนี่ภาพตาม แนวโอ้
All odds, I have built and sustained this empire over the last 20 years.
โอ้
A miracle,
Invisible Woman ที่แสดง Fantastic Four
No thanks to any of you. I would love to say
โอ้มันมีความเป็น
that my legacy is in capable hands.
หนัง 80 อยู่นะ
Alas, the talent in this room is quite disappointing. However, one of you must succeed me
อ๋อ นั่นคือ Gabriela
and claim my name as the next CEO of Gabriela Enterprises.
Gabriela
So, who will be the next?
พวกนางต้องแข่งกันเป็น Gabriela แน่เลย โอ้
I'll be the next Gabriela. And I'll make you proud, twin.
แต่ต้องเป็นนางจริง โอ้เปลี่ยน
You may smell of roses, but you reek of desperation.
ชุด
You know, I'm Gabriela.
This is not a monarchy. I demand a vote.
มีความเป็นซิทคอมอยู่นะ
So cute.
While you were all here playing executive dress up, I've been here actually saving the company.
I built our luxury wigs division.
I'm her favorite.
I'm Gabriela.
I am Gabriela.
Ladies, ladies,
Ladies, silence!
It's nice to see a competitive spirit. May the best Gabriela win.
เลิศโอ้พวกนางต้องแข่งกัน โอ้ซาวอะ
Heart like a bullet, flying too fast, I couldn't catch it. Heart in the casket. You always knew
อืมโอ้โหเดินตก
Attraction. Got cameras flashing like ooh.
อืม
Everybody's eyes and just you.
นี่แหละ
See it too. Yeah.
เออมันต้องตอบโซเฟียดิ
Anyone else you wanna do? I'm begging you. Hands off, Gabriela.
โอ้
Hands off, Gabriela. La, la. Back off of my fella.
อุ้ยก็ drop beat ว่ะ
Back off, Gabriela. La, la. 'Cause ooh, you could have anyone else you wanted to. I'm begging you.
<laughs> นี่ โอ้ยหลบหลบหลบ
Gabriela,
โอ้ยใช้ location เดียวด้วยนะ
Gabriela, la, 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 la. Skin amaretto. I bet you taste just like the summer under the
โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Me in the middle, overprotective of my lover. You made me want
จังหวะเรื่อยๆกว่าที่คิดมาก
If you made all of these fantasies come true, what would you do?
ดนตรีมีความเป็นลาตินเลย
You can have anyone else you wanted to.
เครื่องสายต่างๆ โอ้โห
Hands off, Gabriela. Gabriela, hands off, Gabriela, la, la. Back off of my fella. Gabriela, back off, Gabriela, la, la. 'Cause ooh,
ลาร่าคือแบบ
anyone else you wanted to. I'm begging you.
ลุกนางอ่ะ
Hands off, Gabriela. Gabriela, hands off, Gabriela, la,
โอ้โห อ๋อ นี่ผลที่นางได้แผลมา โอ้ยวีอ่ะ นี่
Sus ojos son míos, solo va a cambiar. Me quiere a mí, no importa.
หุย bridge หรอ KATSEYE มี bridge แล้วทุกคน
Llevo conmigo y conmigo se va. Sus ojos son míos, solo va a cambiar.
เฮ้ย
Quiere a mí, no importa.
โอ้โห
Can you like not push me? Move. Oh my god.
Gabriela, Gabriela, hands off, Gabriela, la, la.
Oh my god.
Back off of my fella. Gabriela, back off, Gabriela, la, la. 'Cause ooh, you could have anyone else you wanted
ออกรายการทอล์กโชว์
Hands off, Gabriela, Gabriela, hands off, Gabriela, la, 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 la.
เฮ้ย อุ้ยเล่นคำท่อนนี้เยอะมาก
Today's show is more chaotic than a KATSEYE Live. So let's spill that tea.
อ้าวนางได้เป็น Gabriela เหรอ แมว <laughs> โอเค จบแล้วนะคะทุกคน เพลงฟังง่ายมาก แบบหมายถึงว่าเป็น genre ที่ถ้าในฝั่งแบบความเป็นเอาละตินแบบเข้มข้นอย่างนี้มาใช้ในเนื้อดนตรีอะยังไม่ค่อยเห็นฝั่งแบบถ้าเทียบกับเคป๊อปเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่แบบไม่ค่อยได้เห็นในไวแบบนี้ แต่ว่าพอเป็นในไวแบบฝั่ง Western หรือว่าฝั่ง global ที่ใช้กันอะก็เป็นอีกหนึ่ง genre ที่แบบมีแนวเพลงหรือว่าแนวศิลปินที่ชอบทำแนวนี้เฉพาะอะถ้านึกถึงคนแรกก็จะเป็น Camila Cabello ที่แบบว่าเขามา way แบบสายละติน แต่ตอนนี้เขาไป hyperpop แล้วนะคะทุกคน ก็ฉันเลยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งความใหม่ของการที่แบบเกิร์ลกรุ๊ปเอาดนตรีแนวนี้มาใช้ในการทำ comeback อะไรอย่างนี้เนาะซึ่ง hook ก็ถือว่าเรื่อยๆ คือเพลงมันเป็นจังหวะเรื่อยๆ มาก จังหวะแบบสำหรับการเต้น แต่ฉันในตัวของดนตรีจริงๆแนวละตินอะไรอย่างเงี้ยมันคงจะแบบทำดนตรีที่มันมี rhythm ที่มัน สนุก upbeat ขึ้นกว่านี้ได้ใน mood ของความที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเขาก็คงจะคิดมาดีแล้วว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะให้มาเป็น genre แบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วตลาดเพลงของฝั่งละตินอเมริกามันใหญ่มากแกมันเป็นแบบอีกหนึ่งตลาดหนึ่งได้เลยที่แบบว่านอกเหนือจากคนที่ฟัง pop Western หรือว่าฟังเคป๊อปฟัง J-pop อะไรอย่างเงี้ยคงจะเป็นอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดฝั่งละตินที่แบบมันใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเพลงที่มียอดวิวที่สุดใน YouTube มันคือเพลง ละตินหรือเปล่า แต่ว่ามันคงจะเป็นการไปชิมลางไปชิมตลาดฝั่งนั้นบ้าง เพราะว่าเหมือน bridge ที่ดานิเอล่าร้องก็มีความเป็นภาษาของเขาอยู่เพราะฉันเปิดซับต่างๆ อยู่แล้วอยู่ดีก็แบบรูปแบบภาษามันก็เปลี่ยนไป ฉันเลยรู้สึกว่าเออน่าจะใช่แน่ๆ คงจะเป็นอีกแนว genre หนึ่งมันฟังได้เรื่อยๆ จริงๆ อาจจะไม่ใช่เพลงที่แบบว่า boost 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 energy แต่ว่ามันคงจะเป็นเพลงที่แบบเออฟังได้เรื่อยๆ อาจจะต้องย่อยเพิ่ม แต่ท่อนฮุก part หลังมันใช้เยอะไปนิดนึง ไม่รู้ว่ามันจะมี dance break หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะส่วนมิวสิกวิดีโอจะมีความเป็นซิทคอมหน่อยๆ แล้วก็พูดคอนเซ็ปต์ชัดเจนถึงการแข่งแย่งกันเพื่อที่จะเป็น Gabriela ที่แบบว่าฉันบอกในข้างต้นว่ามันแปลว่าอะไรอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็คือทุกคนก็สู้กันเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยคนที่ได้เป็น Gabriela ก็คือแมวตัวมิวสิกวิดีโอมันก็มีการเล่าถึงเรื่องการแบบผู้หญิงที่แบบว่าเออแบบต้องมาแข่งแย่งกันเพื่อที่จะได้เป็น Gabriela เป็นการแซะเหน็บแนมอย่างหนึ่งที่แบบว่าเออแบบไม่เห็นจะต้องมาแข่งแย่งจริงดีจริงดีกันเลยเพราะสุดท้ายพวกคุณก็มีคุณค่าในตัวของตัวเองกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ฉันคิดว่าตัว MV คงจะสื่อไปใน way นั้นอยู่เหมือนกัน ได้เห็นว่าแบบเออกว่าจะแบบคำว่า Gabriela เป็นที่ยอมรับได้จนถึงทุกวันนี้มันจะคงจะมีความยากลำบากของผู้หญิงแต่ละคนเพื่อที่จะได้เป็น Gabriela blah blah ต่างๆ เออใช่ ก็อยู่ในกึ่งของความตลกร้ายบวกกับความเป็น women empowering อยู่เหมือนกันประมาณหนึ่งนะคะในช่วงต้นที่แบบประธานบริษัทบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ เพลงก็อาจจะต้องขอไปย่อยเพิ่มอีกสักนิดนึงไม่รู้ว่ามันจะแบบ catchy หูฉันเพราะปกติฉันเป็นคนไม่ค่อยฟังเพลงแนวนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะต้องขอไปย่อยอีกนิดนึงนะคะทุกคนก็ประมาณนี้กับการ reaction KATSEYE นะคะ ทุกคนชอบกันหรือเปล่า รอ performance ฉันคิดว่า performance น่าจะดีแล้วก็สนุกแน่ เพราะว่าเราไว้ใจ performance ของ KATSEYE ได้แน่นอน แล้วก็ฝากรอ reaction อัลบั้มของ KATSEYE Beautiful Chaos ด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะทำคลิป reaction อัลบั้มเหมือนเคยนะคะทุกคน ส่วนใครที่เป็น iScon ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยได้คลิปไหนกับคลิปนี้บ้างนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ Hands up Gabriela Gabriela hands up Gabriela Gabriela.
Hands off, Gabriela. Gabriela, hands off, Gabriela, la, la. Back off of my fella.